ขอสีนี่
เอ้า
เอ้าเขาบอกเขาใจก็
คักเว้ย
เดี๋ยวจะสีคือกันปะจ๊ะถึงเวลาค่ะเดี๋ยวจะทำให้ปลาตอดแตก
ฮะ ไอ้บอสเป็นไงบ้างนะฮะสนุกมากเลยครับพี่เราอยู่ที่ภาคใต้นะฮะ อยู่ภาคใต้ของพีพี เอาละฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราก็ถึงเวลาไปกันที่ ล่องเรือ แพสำราญฮะอาโบแมน เรือมันจะประมาณนี้เนาะเรือบูฮูว่าเรือใหญ่หรือเรือน้อยน่าจะประมาณนี้แหละเรือน่ะ สวัสดีฮะ อุ้ยไอโจเป็นไงวะโจ
โอ้โหร้อนมากเลยฮะ
เอ้า เราจะไปตึกปลาสลามกันเหรอ
เราจะไปหมุดปะการัง
ฮะ
ปะการัง เจ้า
อะไรวะ ดูคุณเดี๋ยวนะก็ sexy lady girl นะฮะแต่มันยังไม่ถอดนะ
เดี๋ยวถึงเวลาค่ะเดี๋ยวจะทำให้ปลาตอดแตก
ฮะ อะไรวะ
คืออะไร
น้ำมันใสไง
อ๋อปลาต่อแตด จัดไปนะฮะโอ้โหโจ อู้น้ำคักไปอุ้ยอุ้ยอากาศ น้ำเย็นอยู่นะโจ ปวดเหี้ยวะ เป็นไงโจตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเย็นขามาก
เยี่ยวขาลงนี่บ่เยี่ยวลงนี่บ่จุ่มลงนี่บ่ ฮะ จัดไปนะฮะ
เปียกแล้วเนี่ย
เรือจะประมาณนี้นะฮะ เมื่อเราจะไปกันนะฮะ
ขึ้นมาดิ
อ้าวบอสอ่ะ
เอาคุณดูผมเนาะฮะ
บอส
ไปเยี่ยว
ไปฉี่
ก้มลงเนี่ย ก้มลงก้มลงนี่เราโจ้ก้มลงสินะก้มลง
มีถังขยะ
บ๊ายบายฮะส่งดีฮะผมมาส่งพวกคุณไงฮะ จะไปตึกปลาสลาม
โอเคไปเลยพี่เขามาส่ง
ไปเลยพี่ทิ้งเขาเลย
รอไอ้บอสก่อนไม่ไปเหี่ยวไง
ไม่ไป
เดี๋ยวผมมาฮะ เอาละฮะท่านผู้ชมเรากำลังจะออกเรือกันนะฮะ ออกเรือ สาวๆเต็มเลยนะฮะวันนี้ให้ตายเลยผม
อะไรงานเป็นไทย
โอ้ จัดไปหลายๆนะวันนี้ฮะ
ไทยจังนะ
สวัสดีฮะคุณเป็นไงบ้างวันนี้รู้สึกไงฮะ
ร้อนมาก
โอ้คุณเหรอฮะไปไหน
ไปโดดน้ำครับ
โจ้วันนี้ฮะ
กำลังจะใส่ชุดเกราะป้องกันปลา
เดี๋ยวไม่หนึ่งสองเอาไหมโจ้เอาไหม โจ้ ทำอะไรฮะ
ตอนนี้กำลังจะใส่ชุดเกราะ ป้องกันปลาสลามนะ
โอ้ให้ตายเถอะคุณมักผมมักมากโอ้ว้าว คนที่ไหนพี่คนที่ไหน
ฉลามน่ารักน่ารัก
โอ้โอ้ โจมากับเมียนะฮะเป็นน้องน้ำปลานะฮะแล้วก็น้องน้ำหวานด้วย
น้องน้ำปลา
แล้วก็น้องน้ำ
น้ำปลาหวาน
โอ้คุณน้องน้ำลินนะฮะ
น้ำลินก็มา
อันนั้นคุณน้องน้ำ
น้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์
น้ำมนต์ค่ะ
ปลาเออน้ำมนต์
น้ำมนต์อาบแดดเลย
ไอ้บอสเป็นไงบ้างนะฮะ สนุกมากเลยครับพี่ เฮ้ย มึงใครวะ บอสบอสพี่ครับ พี่เห็นภูผาป่ะบอส โอ้ย
คือเนาะคือกันน้อยน้ำ ไอ้น้ำ
มามาอ่ะ
สวยเนาะ
ไอ้นี่มึงก็ยิ้มยิ้มเนี่ย เอาเป็นหน้าปกยูทูบเลย ผมมากับเมียผมเองฮะ โอ้ บอกตรงว่า feel ทะเลนี้มันโคตรได้นะ บอกตรงว่าถ้าพวกคุณได้มานะฮะผมว่าจะพาผู้สาวมาอยู่ฮะ แต่ว่าผู้สาวตอนนี้ก็เยอะเลยนะฮะ เรามาร่องใต้กันบ้านเรา ภาคใต้บ้านเรา ภาคใต้บ้านเรานะพี่ไอ้ เรา ตัดไปนะไม่เนาะพากันมาลองใต้นะฮะ พี่จะพาไปล่องเที่ยว ไปล่องใต้ไปเที่ยวทะเลเออ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบร์เป้นะฮะวันนี้ผมพามาเที่ยว
ภาค
ใต้บ้านเรา
เกาะพีพี
เกาะพีพี โอ้ เป็นไงฮะ เป็นไงบ้างฮะ
สวยมากเลยฮาราดบ้านข่อย
เอ้า อ๋อถูกฮาราดมานี่
ฮาราดบ้านข่อย
คักเว้ยคักเว้ย มีความรู้สึกไหนมานี่ว่ามึงรู้
มีความรู้สึก กลับไปแล้วต้องดำแน่นอน
เอ้ย มันเป็นอย่างนั้นฮะเพื่อฮุกจะสวยงาม เฮ้ยทำอะไรวะ
ที่นั่งได้เลย
เออ สวย ใส่ชุดเหมือนแตงโมเลย
เอาพี่โบโต้คือเป็น
บอ
โบไม่อยากก็ใส่เสื้อกอต่อ
เออ
ไอ้แม่แดดเนี่ย
เอา โอ้ยห่อนบ่
ฮอน อุ้ยขอสีแน่
เอ้า
เอ้าเขาบอกเข้าใจบ่
คักเว้ย
เดี๋ยวจะสีคือกันปะจ๊ะมันแน่มากเลย
โอ้ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ ถ้ำนางแอ่นนะฮะ โมเมนบ่ อ๋อโถ บรรยากาศ feel โคตรได้น้องน้ำหวาน จัดไปฮะดีเจน้องน้ำหวานนะฮะ ดีเจน้องน้ำหวานเขาดูข้างบนด้วย
ได้ไหมพี่เจ
บรรยากาศนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวมาหลายเนาะอยู่ โอ้ถือว่าน้ำใสดีไป โถ น้ำใสน้ำใสน้ำใส คนใสคนใสคนใส คนอุดรคนลาวบ่แมนมึงจะกินน้ำเฟอนะน้ำหนังน้ำข้นหรือน้ำใส
ไอ้เจ้าอันนั้นรีวิว
เนาะ เราก็มานั่งเนาะ ซิวเอาอยู่เนาะ มื้อนี้เนาะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้นะ
เอาแป้งมอนข้างหลังดีๆ
โอ้ คักแท้ คักแท้
เออ ได้แล้ว เออ แบบนี้งาม แบบนี้งาม ไปแม่ขึ้นไปให้เป้เลยนะเจ้านะ เจ้าก็เป้ขึ้นไปแล้ว ไปที่ท้ายให้ ไปลงมาได้แล้ว
โอ้ ว้าว เอาไปใกล้นะ จับให้อ้ายไปใกล้ๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ
ไม่
ทำไมใกล้ไหมวะ
ไปบ้านไทยดีๆ ดู
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้แล้วนะ
ไทยซื่อๆ ดู จะไม่อย่างนั้นก็ได้
มันบ่ซื่อตู่แล้ว บ่ซื่อยามากลางอีก ยามานี่ เอ้ย เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โห อ่าว บอกตรงว่าอ่าวไทยตอนนี้ เราอยู่ที่ภาคใต้นะฮะ เราอยู่ภาคใต้ของพีพี จังหวัดพีพี ไม่แม่นป่ะ
เกาะ จังหวัดกระบี่ เกาะพีพี
เกาะพีพี ของภาคใต้ ให้ตาย ผมชอบมากเลยฮะ อาจจะมีผู้สาวคนหนึ่งนะฮะ ว่ามีเมียมานำมาให้ตายเถอะ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ยังได้อยู่ โอ้ พอดีว่าดีลกับปลาฉลามไว้ว่าจะไปจับมันวันนี้ เอาปลาฉลามกับปลาเข็งปลาข่อด้วย โอเคฮะ จัดไป เดี๋ยวไปรอกันต่อ เฮ้ย อะไรวะ อันนี้มันที่ไหนวะโจ้
ตอนนี้เราก็อยู่ทะเลน้ำจืดนะฮะ
เฮ้ย ใครวะ น้ำจืดอะไรวะ เป็นไงโจ้ ตรงนี้ผู้สาวเยอะไหม
โอ้โห ฝรั่งแจ่มมากฮะ
เฮ้ย ไม่แต่ฝรั่ง มีแต่เกาหลีนะฮะ เขามาอาบแดดกันตรงนี้เยอะแยะมากมายก่ายกองเนื้อขนาด โอ้ บอกตรงว่าร้อนมากเลยฮะ ตรงนี้มันโคตรร้อนเลยพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะฮะ เออ ผมมักมากเลย เดี๋ยวผมจะลองตีนไปจุ่มน้ำดูนะฮะ เพราะยังก็บ่เคยมาเนาะ เป็นครั้งแรกเขาที่ได้มาเนาะ ว้าว น้ำทะเลโคตรใสเลย ว้าว ว้าว เดี๋ยวเอาตีนมาจุ่มน้ำทะเล คักแท้ อุ้ย เฮ้ย มีปลาด้วย ปลาว่ะ ปลาเล็ก เราไม่เห็นหรอก นี่เป็นอ่าวมายานะฮะ อ่าวมายานะฮะ คนเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้ อยู่ที่ริมหาด เข้าไปลึกอมเข้าไปลึกเอออมเลยอมเลย เออ ใส่ให้หนัง NamNam สวัสดี
ถ่ายไอ้หวานแดงกด record ให้ตัวเองเลย
ว้าย